คุณผู้ชมครับในช่วงสรรหามาเล่านะครับ เราอยู่กับความเป็นสีทองอะไรอย่างนี้ดีกว่าความเหลืองอารามเป็นความภาคภูมิใจด้วยครับของชาวอำเภอเนินมะปราง
ค่ะ
จังหวัดพิษณุโลกนะครับรวมไปถึงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับผู้ประกอบการ
ค่ะ
ที่เขานำความเขาเรียกว่าความภาคภูมิใจนี้แหละเอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์มากมายนะครับ
อืม
แล้วก็ส่งออกด้วย แล้วก็ทำให้คนในทั่วประเทศเลยได้รู้จักกับผลไม้ชิ้นนี้คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
ค่ะ อืม
เราจะมาพูดคุยกับคุณณัฐยาอภิสิทธิ์เดชาชัยครับ เจ้าของกิจการแบรนด์ภูชยาตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ มาเลยพี่เจี๊ยบ
มาเลยค่ะ
ต้องเรียกว่าพี่เจี๊ยบพี่สาวคนสวยของเรานะ
พี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบครับวันนี้เราอยู่กับผลไม้
ค่ะ
ผลไม้ที่ขึ้นชื่อเลยของอำเภอเนินมะปรางนะครับจังหวัดพิษณุโลกของเรา
จังหวัดพิษณุโลกเรา
พูดถึงนี่สักนิดนึงละกันเนี่ย เรามีตัวทศกัณฐ์ด้วยนี่คือที่มาที่ไปของของเจ้าตัวชูโรงนี่เลย
อืม
เรื่องราวเป็นไงบ้างครับพี่เจี๊ยบ
จะเป็นตัวแบนเนอร์เรื่องราวของทศกัณฐ์กับพระรามเราก็รู้กันมานานแล้วใช่ไหมคะน้อง
ครับ
ค่ะ
เดี่ยวแล้วน้องเบนเนาะก็คือเขาก็จะมีศึกนั่นศึกนี่ชิงกันไปชิงกันมา
อ่าครับผม
ทีนี้เราก็คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้ว่าว่าจะมีศึกชิงมะม่วงระหว่าง
อ
โอ
ทศกัณฐ์แล้ว
ืม
้
ก็พระรามนะคะ
ค่ะ
ก็วันหนึ่งนางสีดาก็อยากกินฝันฝันเห็นว่าเห็นผลไม้สีทองแล้วก็อยากกินผลไม้สีทอง
ครับ อืม
เอ๊ะทีนี้ก็ให้พระรามก็ส่งหนุมานไอ้ส่งหนุมาน
ครับ
ค่ะ
ไปดูว่าเอ๊ะผลไม้สีทองอยู่ตรงไหน แล้วก็ปลูกที่ไหนก็หนุมานก็บินไปแล้วก็เห็นผลไม้สวนสวนหนึ่งใหญ่มากเลย
ครับ ครับ
ก็เห็นผลไม้สีทองสุกเต็ม
อ๋อเหลืองอร่ามไปหมดเลย
หมดเลย ใช
อืม
่
นะฮะ
สมัยก่อนคงจะไม่รู้ว่าไอ้ผลไม้สีทองมันคืออะไร แต่จริงๆก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเรา
ค่ะ
เนี่ยคุณดูดิ
เนี่ยแหละ
อืมเรื่องราว
โอ้ยเป็นเรื่องราวเนี่ยหนุมานก็ช่างซนเหลือเกิน
ค่ะ
บินไปที่กรุงลงกาเลยแล้วก็ไปเจอมะม่วง ก็เลยทำเป็นแบนเนอร์ตัวนี้ขึ้นมา
ใช่
อืม
อ่านี่คือจุดเริ่มต้น
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้น
ทำไมเราถึงหันมาทำแบบว่าธุรกิจเกี่ยวกับมะม่วงล่ะครับ
พี่เจี๊ยบก็เห็นว่าในส่วนของมะม่วงของพิษณุโลกเราเนี่ยค่อนข้างดังเนาะ
ครับ อืม
ใครๆก็รู้จักน้ำมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
สีทองค่ะ
แต่ว่ายังขาดผลิตขาดผู้ประกอบการที่แปรรูป
อืม ค่ะ
ครับ
แปรรูปแบบเป็นเรื่องเป็นราว เราจะเห็นชาวบ้านทำแต่มะม่วงแผ่นส้มแผ่น
ใช
ครับ
ส้มลิ้
่
ผม
มซึ่งเป็น
ค่ะ
ซึ่งเป็นเป็นของดีของอำเภอวังทองซึ่งจริงๆพี่เจี๊ยบก็อยู่วังทองนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่ายังไม่มีผู้ประกอบการในจังหวัดพิษณุโลกเลยที่หยิบนำมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองมาแปรรูปก็เมื่อืสามปีที่แล้วก็จุดกำเนิดให้คิดว่าอยากจะแปรรูปมะม่วง
อ ม นี่ไง นี่คือจุดเริ่มต้น
จุดกำเนิดว่าคิดที่จะแปรรูปแล้ว แล้วเริ่มต้นของพี่เจี๊ยบคือเริ่มจากอะไรก่อนคะแปรรูปไปเป็นชนิดชนิดไหนก่อนเลย
อ่ะชิ้นไหนพี่เจี๊ยบชิ้นไหน
ชิ้นแรกก็คือทำงานร่วมวิจัยกับ อินโน Innovative House นะคะ ก็
ครับ
ค่ะ
จะเป็นมะม่วงแช่อิ่ม
อืม
เนาะแต่นี้วันนี้ไม่ได้โชว์ชิ้นที่
โอ้ ครับ
ค่ะ
สองเอามาพูดถึงชิ้นที่สอง
ครับผมคือชิ้นไหนเอ่ย
เป็นทุกทุกชิ้นเป็นงานวิจัยหมดนะคะ
ก็คือชิ้นนี้
ชิ้นนี้ชิ้นนี้ทำงานวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ค่ะจาก
ครับ
เอ็นเอส
อืม
พี
ค่ะ
อุทยานวิทยาศาสตร์นี่เองภาคเหนือ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์เป็นแบบไหนครับ แปรรูปออกมาเป็นยังไงเอ่ย
ตัวนี้จะเป็น freeze dry ค่ะ ก็คือที่
อ๋อ
ฟรีซดรายมะม่วง
เราพูดเรียกง่ายๆก็คือมะม่วงอบกรอบ
อืมออกมาเป็นตัวนี้เลย ใช้ระยะเวลาการวิจัยมานานไหมฮะ
ใช่ค่ะ ปีกับปีครึ่งประมาณปีครึ่ง
โอ้โหคุณ ไม่ใช่จะกินกันง่ายๆนะ
ปีครึ่ง
ใช้ระยะเวลานานอยู่นะ
ค่ะ
ใช่
ก็จะออกมาเป็นมะม่วงอบกรอบ
อ่ะ
ครับผม
กล่อง
อบกรอบของพี่เจ้าจะไม่เหมือนไม่เหมือนกับทั่วๆไปไม่
อืม
ครับ
เหมือนกับคนอื่นทำก็คือ
อืม
มะม่วงที่เราทำเนี่ยเราต้องหนึ่งร้อยวันเท่านั้น
ค่ะ
โอ
จากลูกแล้วก็มานี้ถึงจะเก็บแล้วก็มาทำตัว
้ครับ
freeze dry
นี่แสดงว่าเขาเรียกว่าคุณประโยชน์รสชาติยังคงอยู่
ก็คือหนึ่งร้อยวัน
อืม
ไหมครับ ความหวานของผลไม้ชนิดนี้
อยู่ค่ะ อยู่ค่ะ อันนี้ freeze dry เนี่ยจะเป็นวิธีการทำนำน้ำออกจากตัวเนื้อของผลไม้โดยใช้วิธีความความเย็นเนาะก็
ครับ
อืม
จะคุณค่าของในตัวของมะม่วงจะจะอยู่ครบเลยสารทุกอย่างอยู่
อ๋อ
พี่เจี๊ยบแต่
ครบหมด
คุณค่าทางอาหารยังอยู่ด้วย
ว่าน้ำอ่ะมันมีความฉ่ำไงใช่ไหมถ้าพูดถึงแบบมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองมันมันมันยังคงความหวานไหมสำหรับเวลาที่เราทำออกมาเป็นอันนี้แล้วอะ
ใช่ ใช่ ค่ะ หวานกรอบสิบต่อหนึ่ง
นี่ สิบต่อหนึ่งอะคุณ
คือรีดเอาน้ำออกอย่างเดียวสิบกิโลได้หนึ่งกิโล
ครับ
อ๋อค่ะ
นี่ไง ก็คือแบบเนื้อแน่นๆอัด
มัน ใช่
อืม
แน่นๆอยู่ในนี้เลย ตัวเนี้ยผมสนใจ <laughs> พี่จริงผมชอบทานด้วยจริงผมเคยมีโอกาสไปทานถูกต้องไหมพี่เจี๊ยบ
ใช
ตัว่นี้เป็นตัวเยลลี่
ค่ะ
เยลลี่กัมมี่
ผมให้คุณทาน <laughs> คุณต้องทาน คุณค่อยๆเปิดแมสทานด้านในดีกว่า
จัดไป ได้ค่ะเป็นเยลลี่มะม่วง
อันนี้กลุ่มเป้าหมายนะคะ
กลุ่มเป้าหมายหมายความว่าไงคะ
ครับผม <laughs> กลุ่มเป้าหมายคือคนที่ชอบความหนุบหนับ
อ๋อหนุบหนับเป็นคนหนุบหนับนี่ค่ะคุณผู้ชม
หนุบหนับหนึบหนึบอย่างนั้นนั่นเองนะฮะ
เป็นเยลลี่มะม่วงเป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่เจี๊ยบเนี่ยเขาเรียกว่าคิดค้นขึ้นมาอีกเหมือนกัน
ครับผม
หรือยังไงคะ
จริงๆจริงๆแบรนด์อื่นก็ก็ก็ค่อนมี
ครับ
ค่ะอืม
เนาะแต่เราก็จะแตกต่างนิดนึงเพิ่มนวัตกรรมเข้าไปหน่อยเพื่อจะให้มันแตกต่างขึ้น
อืม ครับผม
มันยังไงบ้างคะนวัตกรรม
คุณลองดีคุณลองเนี่ยนิดนึง
นี่แค่สัมผัสมันก็หนึบหนึบแล้วหนึบหนึบ
หนึบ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 ยุนยุน
ใช่อ่ะไปค่ะ
อ่ะ ไปเลย เริ่มเริ่มเลย
อืม เริ่มเลย
เป็นไงคุณรู้สึกไง
เข้าปากก็คือหอมเลย
หอมเลยนะครับ
อืม
แล้วมันก็จะมีความแบบดูเป็นดูเป็นเยลลี่ เด็กๆ น่าจะชอบ
อืม อืม
ชอบ
ตัวนี้เด็กๆชอบเลยนะฮะ มี
เวลาเวลาออกบูธนี่นะถ้ายื่นให้ปุ๊บก็ต้องไปเรียกแม่มา
รีบเลย
มาซื้อ
ผมอย่างนี้เลยแหละ ผมอย่างนี้แล้วเทใส่เสื้อ <laughs> มีตัวนี้แล้วมีตัวไหนอีก อันนี้ผมสนใจอีกชิ้นเดียวกัน อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้อันนี้ตัวล่าสุดเดี๋ยวขอพูดตัวตัวอ่
อ่าตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นน่าจะเป็นอารมณ์
า
แครกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเหรออืม
บิสกิตอะไรแครกเกอร์นะฮะอืม
ใช่เป็นแครกเกอร์แล้วก็ส่วนที่เหลือคือมะม่วงมะม่วงตกเกรดเขาเรียกมะม่วง
นี่เป็นแครกเกอร์นะคะ
ครับ
ตกเกรดก็คือผิวไม่สวยลูกเล็กอะไร
อือ
อืม
พวกเนี้ย
หือ
เราก็จะให้ชาวบ้านเนี่ยทำกลวน
ครับ
ค่ะ
กวนกวนแล้วก็ส่วนที่กวนเนี่ยก็ เอามาใส่เป็นไส้ของ
นี
อ๋อเป็นไส้ข
ตัวแครกเกอร์
่
องแครกเกอร์นี่ด้านในคุณผู้ชม
ใช
นี่
คะ
่
เอาอีกแล้ว
<laughs>
คุณเอาอีกแล้ว
มี
สักนิดหนึ่ง
ต่อสักนิดนึงสักนิด
ใช่ มี
สักนิด
หน่อย
ต้องต้องชิมสองชิ้นนะคะเพราะว่าเพราะว่ามีสองรสก็คืออันนี้
อ่ะต้องชิมสองชิ้น
original แล้วก็มี
นี่ผมจะบอกว่าคุณศิว
original
สาหร่าย
พรคือชอบทานมากๆแครกเกอร์อะไรต่าง
แต่อัน อ่าแต่อันนี้พี่เจี๊ยบใส่สตรอเบอรี่มาเนาะเพราะว่า
ๆครับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวมันจะเข้างาน Fin in Love
ฟินอินเลิฟ
อื
ใช
ที่จะเกิด่ขึ้นที่
ม
ที่จะเกิดขึ้น
ศูนย์การค้าเซ็นทรัล
วาเลนไทน์
ของของ
ค่ะ
พิษณุโลก
ของเราที่จังหวัดพิษณุโลกวันที่
ครับ
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นี้
ครับผมอ่ะ
หมายถึงว่าอันนี้คือไส้
สตรอเบอ
สตรอเบ
อ๋อเป็น
รี่
อรี่แบบหวานๆอ่ะคุณเข้าไป
สตรอเบอรี่นะคะคุณผู้ชมอ่ะไปค่ะ
<laughs> ทำไมคุณไปหลายรอบจังวันนี้คุณไปเก่งมากเลยคุณศิวพร
บีค่ะ
<laughs> ดีไหม
บี
มันดูแบบว่าคือแครกเกอร์ของพี่เจี๊ยบเองเนี่ยเขาจะมีความบาง
บาง
อืม
คือเหมือนแป้งมันไม่เยอะถูกต้องไหมฮะอ่ะมีตัวนี้แล้วก็มีสองรสชาติด้วยถูกไหม
ใช่ ต้องต้องชิมอันนั้นแล้วก็ต้องชิมอัน
ใช่ค่ะ อ๋อ
ต้องชิม
นี้ด้วย
ต้องชิมเนี่ย
อันนี้ด้วยใช่
พี่เจี๊ยบเปิดโอกาส
คุณชิมเก่ง คุณชิมเก่งวันนี้
พี่เจี๊ยบเปิดโอกาสนะคะ
อ่ะระหว่างที่ให้คุณศิวพรชิมไปอ่ะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้บ้างอันนี้
ค่ะ อืม
อ่า
คือพราว
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นพราวฮะ
พราว อ่า ที่อยากจะใช้คำว่าพราวแต่จริงๆก็แบรนด์ภูชยาเนี่ยแหละคะ
ค่ะ
อยากจะใช้คำว่าพราวเพราะว่าคนที่ ที่รับประทานเข้าไปเนี่ยจะมีออร่า
อืม ครับผม
อืม
มีออร่าออกมาเลย
คือพราวเลย
พราวเสน่ห์
มันพราวเลย
พราวเสน่ห์ก็คือ
ใช่
ดูมีออร่าจากคอลลาเจนถูกต้องไหมฮะเนี่ยเขียนอยู่มะม่วงผสมอินทผลัมเสริมคอลลาเจนชนิดผงชงดื่ม
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็น ใช่ ใช่ ที่คิดครั้งแรกเนี่ยเราคิดงาน ตัว บี เอ็ม ซี แข่ง
ครับ
เขาก็ ทำยังไงให้มันว้าว
อ
อืม
ก็คิดไปคิดมาคิดไปคิดมาเอ๊ะของเรามันว้าวไหมก็เลยลองเขียนส่งไปเนาะสรุปว่าเข้ารอบ
ืม อืม
อืม
เข้ารอบเลย เราก็เลยจุดประกายตรงนั้นว่าถ้างั้นเราก็เอาตัว บี เอ็ม ซี ตรงนั้นมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เราดีกว่า
ครับ อืม
ตัวนี้ก็เป็นงานวิจัยโดยที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สองนะคะ
ครับ
ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม
อ่า
ค่ะ
ก็วิจัยตัวนี้ให้
ฮะ ครับผม
ก็พี่เจี๊ยบอยากจะให้ ได้น้ำมะม่วงที่
อืม
ครับ
ผสมคอลลาเจน
อืม
ทำให้ผู้หญิงสวย
อืม
ค่ะ
ครับ
ผิวดีนะคะ
นี่ไง
ไม่ใช่แต่ ได้ช่วยในเรื่องของผิวอย่างเดียว
ครับ
ก็จะได้ในส่วนของข้อเข่า
โอ้
นะ
อืม
ได้หมดเลยคอลลาเจนไง
คะ
ค่ะคอลลา
เนาะ
ใช่น
เจน
ดูเรื่องน้ำในเข่าดูเรื่อง
ะคะแล้วก็อยากจะ
อืม
อะไรอย่างงี้
ให้ผู้หญิงที่ ต้องการมี energy ต้องการมีพลัง
อืม
แต่ไม่อ้วนทำยังไง เราก็เสริมอินทผลัมเข้าไป
อุ้ย เหมาะกับคุณศิวพรอย่างยิ่งเลยผมดูแล้ว
เหมาะอีกแล้วคือว่าจริงๆ แล้วพี่เจี๊ยบคะคือคอลลาเจนเนี่ยปกติผู้หญิงทุกคนเนี่ยคงจะได้รับประทานแล้วก็รู้รสชาติของคอลลาเจนว่าบางทีเนี่ยมันก็จะคาวบ้าง
อ่ามันมาจากเนื้อมันมาจากปลาไงนะฮะ
ใช่ไม่อร่อยบ้างคาวบ้าง แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นงานวิจัยที่เอาคอลลาเจนที่มันเคยคาว
อืม
มา กับน้ำมะม่วงที่มันจะต้องอร่อยแล้วก็กินง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของคุณผู้หญิงที่รักสวยรักงาม
ครับ อืม อื
ใช่
ดิฉันว่ามันตอบโจทย์
ม
มีอินทผลัมร่วมด้วย
มากๆอันนี้ มีอินทผลัมอีกต่างหาก
นี่คุณต้องเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะ คุณถืออยู่นี่คือเนี่ยได้เลยนะ
ใช่ไหม น่ะ
นางแบบคอลลาเจนเนี่ย อันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีงานวิจัยที่จริงถามว่าพี่เจี๊ยบเป็นคนแบบนักคิดอยู่นะ
<laughs> ค่ะ
เพราะเนี่ยทั้งหมดผ่านกระบวนการคิดแล้วมันมีการประกวดด้วยถูกต้องไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราเรามีความภาคภูมิใจไหมที่เรานำผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกเป็นผลไม้พื้นถิ่น
ค่ะ
เนาะน้ำดอกไม้สีทองเข้ามาทำให้มันเกิดมูลค่าเพิ่มแบบเนี้ยพี่เจี๊ยบ
อืม
จริงๆพี่เจี๊ยบอยากให้ยกความภูมิใจนี้ให้กับคนพิษณุโลกทุกคน
อืมครับผม
อืม
นะคะเพราะว่าปีนี้เรากำลังจะขอ จี ไอ นะคะ
โอ้
พาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกนะคะร่วมกันกับชาวสวนอำเภอเนินมะปรางนะคะ
ครับ
ขอ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองขึ้นทะเบียน จี ไอ
อ
อืม
ในปีนี้
ื ม
ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยเผื่อว่าจะได้เนาะ
เนาะ
ค่ะ
ช่วยกัน
มันก็จะได้ทำให้เขาเรียกว่ายกระดับ
ใช
นะ
่
ผลไม้พื้นถิ่นของเรานะครับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเห็นว่าปีนี้เนี่ยผลโตกว่าทุกปีด้วย
อืม ค่ะ
ถูกต้องไหมพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะแล้วก็มีน้อย
มีน้อย
<laughs> ปีนี้จะน้อยจำนวนจำกัด
จำนวนจำกัดด้วย
แล้วมันต้องส่งออกด้วยคุณ
<laughs> อืม
คนจีนชอบมากใช่ไหมพี่เจี๊ยบผลไม้ของเรา
ใช่ เอ่อเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็ทางอำเภอเนินปรางนะก็ส่งไปประมาณสี่ตันจากเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็ปีนี้เรามีที่ดูไบ
ครับ
อืม
ครับ
ด้วยมาที่นี่จากนั้นเนี่ยรีบซื้อเลยคนไทยต้องรีบซื้อ
รีบซื้อรีบเก็บรีบทาน
เพราะว่าพอพอหลังโควิดหรือว่าอะไรเนี่ยมะม่วงที่ที่เราเคยได้ทานตัว
ครับ
อืม
ตัวพรีเมียมนะคะคนไทยจะ
ค่ะ
จะอด
จะเนี่ย
จะอดนะ
เราก็ต้องคืน
ต้องรีบ
ส่งต่อไปเหมือน
ใช่
ต้องรีบนะทุกท่านนะ
เดิม
ช่วยกันอุดหนุนด้วยเกษตรกร
ใช่ค่ะ
เพราะว่ากว่าที่จะได้ผลไม้โตๆนะไม่ใช่อยู่ดีๆปลูกวันสองวันแล้วได้มา
อ่า
มันผ่านกระบวนการอะไรมากมายนะ
การดูแลการเอาใจใส่
เนี่ยถึงจะมาเป็นสีเหลืองอร่ามแบบนี้
บ่มเพาะ ใครที่ได้ดูเราตั้งแต่ต้นแล้วก็ดิฉันก็ชิมไปหลายชิ้นเหลือเกินถึงตอนนี้นะคงอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดอยากจะกินบ้าง
ครับ ต้องยังไง
ช่องทางอะไรยังไงคะพี่เจี๊ยบ
ครับ
ช่องทางก็มี ไลน์ ไอ ดี นะคะก็จะเป็นเจี๊ยบสยามอาร์ตเก้าเก้าเก้า
ครับ
นะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า เก้า สอง แปด ค่ะ
ครับผม
ปีนี้นอกจากจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์แล้วนะคะก็เราส่งมะม่วงสุกด้วยปี
อื
อืม
นี้ก็เป็นกล่องนะคะ
ม และงานที่กำลังจะถึงถ้าใครไปที่ศูนย์การค้าจะต้องไปวันไหนอะไรยังไงใช่ไหม
วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่นี้ค่ะ
ครับผม พี่เจี๊ยบเอาผลิตภัณฑ์อะไรไปจำหน่ายบ้าง
ก็ทุกตัวเลย
ทุกตัวเลยจะไปอยู่ในงานนั้นนะครับ
ต้องรีบไปด้วย
ต้องรีบไปวันแรกๆ
จะหมดอีกแล้ว
วันแรกๆคุณต้องรีบไปเลย มีทั้งหมดกี่วันนะครับ
สามวันค่ะ
สามวันเท่านั้นนะ คุณผู้ชมเอาฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเชิญเชิญหมออ่านขึ้นมาลารายการกับเราด้วยดีกว่าด้านบน
เป็นเขาเรียกว่าช่วยการันตีว่ามันอร่อยแค่ไหนอีกคนนึงเชิญเลยค่ะ
นะฮะ ใช่คุณหมออ่านเชิญนะเชิญขึ้นมานิดนึงครับ นี่เลยนะ
ต้อง ต้องให้ ชิมอ่า
เรา เราให้พยานอีกหนึ่งคนนี่
ข้าวเหนียว
ที่จริง
อยู่ตรง
ข้าวเหนียว
หมออ่านเองก็เป็นคนที่สนใจอย่างนี้เนาะสนใจ
นี้ ใช่ค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ผลิตภัณฑ์นะฮะวันนี้ครับคุณผู้ชมต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆที่มา
ค่ะ
ค่ะ
ร่วม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
พูดคุย
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
กับเรานะครับแล้วก็ทำให้เราได้เห็นอะไรมากมายวันนี้นะครับสำหรับรายการห้องนั่งเล่าของเราในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วเรา
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งสี่คนนะครับพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ